ครับ เคลียร์
ด้านข้างอาทิตย์ ดูดูหลังดูหลังดูหลัง
เป็นไร
หลัง
ไม่ขีดอยู่ ข้างๆยังไม่มี นี่
อ๋ออยู่ข้างหลังอ๋อ
ไม่
พร้อมเข้ามา พรุ่งนี้พี่
ไม่ได้มานานปีที่แล้วมาสองปีที่ก่อนมา ถ่ายรูปเลย ถ่ายรูปเลยครับ
ลง
อ๋อ นะ ขนมแรง ข้าวเยอะเลย แล้วก็
ค่ะเดี๋ยวเรามาเสร็จนะ
แล้วแล้วหมาเนี่ย ฉันน้ำก่อนนะครับ อาจารย์เนี่ย
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจา มะ ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรณเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวร ณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโสทะเย
อามะภันเต ปมาจโลกาธิปติสหัมปติ อัญชลีอันทิวรังอายาจตา สันติทัสสตาภราชคชาติกา เยเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โยภาโร มัญญติภารยัง บัณฑิโตวาปิ เตนะโสภาโร บัณฑิโต ภาโรจะบัณฑิตมานี สเว บัณฑิโตติ วุจจติ ติ ณ บัดนี้ อาตมาภาพ จะได้รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ในบัณฑิตมัคคกถา ว่าด้วย เส้นทางของการเป็นบัณฑิต เพื่อเป็นเครื่องประคับประคอง ฉลองศรัทธา ประดับสติปัญญาบารมี เพิ่มกุศลบุญญาราศีในส่วนธรรมสวนามัย ของคณะท่านเจ้าภาพ ซึ่งนำโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์พระสุวรรณเมธาภรณ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสามพระยา และ เปรียญธรรมสมาคม ตลอดถึงมูลนิธิเปรียญธรรม สมาคมแห่งประเทศไทย และญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ผู้สนใจในการฟังพระธรรมเทศนา จนกว่าจะสมควรแก่เวลา ก็พระธรรมเทศนาที่อาตก็มีหลายวิธีด้วยกัน นะแต่วิธีหนึ่งที่เราคุ้นศีลกันคุ้นกันก็คือ เรื่องของการฟังธรรม เพราะการฟังธรรมนั้นก็เป็นหัวใจของบัณฑิต หรือหัวใจของนักปราชญ์ นะที่ท่านกล่าวไว้ว่าสุจิปุริวินิมุตโตกถังโสบัณฑิโตภเว สุจิปุริสุสัมปันโน บัณฑิโตติปวุจจตีติ แปลว่า เว้นวิจารว่างเว้นสดับฟัง เว้นที่ถามอันยังไปรู้ เว้นเล่าลิขิตสังเกตว่างเว้นนา เว้นดังกล่าวว่าปราชญ์ได้หรือมี ถ้าเราอยากจะเป็นบัณฑิตเริ่มต้นอันดับแรกก็เริ่มต้นจากการฟัง เพราะการฟังแล้วจะทำให้เราเข้าใจ ในเรื่องที่เราเคยฟังมาแล้ว เรื่องใดที่เรายังไม่เคยฟังแล้วเราเริ่มต้นด้วยใจจดจ่อนะใจจดจ่ออยู่กับเรื่องที่เราฟัง นะถึงแม้ว่าเราจะไม่เข้าใจแต่เราก็สามารถที่จะจำได้ อันนี้เป็นเบื้องต้นของการ เป็นบัณฑิต จะต้องมี สุจิปุริ ซึ่งเป็นหัวใจของนักปราชญ์ ซึ่งตรงตามที่อาตมาภาพได้หยิบยกสาธกขึ้นเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นว่า โยภาโรมัญญติภารยัง บัณฑิโตวาปิเตนะโสภาโร บุคคลใดเป็นคนโง่ รู้ความที่ตนเป็นคนโง่ บุคคลนั้นก็เป็นบัณฑิตได้ เพราะฉะนั้นเส้นทางของบัณฑิตนี้เริ่มต้นจากการฟัง ฟังให้หมด จดให้มาก ปากต้องไว ใจต้องคิดนะ เมื่อคิดแล้วจิตของเราต้องคิด เมื่อไม่เข้าใจก็ให้ไต่ถาม ถ้าเราทำได้อย่างนี้รับรองเส้นทางของการเป็นบัณฑิตของเรานั้น ก็จะเริ่มต้น แต่เส้นทางของการเป็นบัณฑิตนั้นเริ่มต้นจากไหนคุณโยม เริ่มต้นจากโยภาโรมัญญติภาลยังนะ เริ่มต้นจากการเป็นคนฉลาด ทำไมถึงบอกว่าเริ่มต้นจากการเป็นคนฉลาดแล้วจะเป็นบัณฑิต จริงๆแล้วการที่เราท่านทั้งหลายจะเป็นบัณฑิตนั้น ต้องรู้ตัวทั่วพร้อมเสียก่อนคุณโยม รู้ตัวทั่วพร้อมอย่างไร รู้ตัวว่าอะไรที่เรายังไม่รู้ เราก็บอกว่าเราไม่รู้นะ แต่ถ้าเราไม่รู้แล้วเราไปชี้นะ ที่โบราณท่านบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้ดีนักแล แต่ถ้าไม่รู้แล้วไปชี้นี่แย่นักแล เพราะว่าจะพากันเข้ารกเข้าพงเข้าดงเข้าป่าไป การที่เราเป็นคนโง่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถกลายเป็นบัณฑิตได้ แต่เราต้องรู้ว่าเราจะโง่ในส่วนไหน เราจะแกล้งโง่ในส่วนไหนบ้าง ถ้าเราอยู่กับปราชญ์เราต้องแกล้งเป็นคนโง่ เพื่อที่เราจะรู้ว่าปราชญ์นั้นเขาคิดอย่างไร แต่ถ้าเราเข้าไปในสังคมใดแล้วเรารู้ทุกเรื่อง เรื่องที่ไม่รู้เรายังรู้เลย <laughs> อย่างนี้นะ เราจะไม่กลายเป็นนักปราชญ์ได้เลย เพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าโง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยาก แต่ถ้าโง่มากๆก็ยากที่จะเป็นใหญ่นะโยมนะ โง่ไม่เป็นเนี่ยเป็นใหญ่ยาก บางทีเราฉลาดทุกเรื่องเลย เข้าสังคมไหนสังคมนั้นเรารู้หมดเลยนะครับ อย่างนี้เราก็ไม่มีโอกาสที่เราจะเรียนรู้กับสิ่งที่เราจะได้รู้ใหม่ๆ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ท่านกล่าวไว้อย่างนี้คุณโยมว่า โง่ไม่เป็นเป็นใหญ่ยากฝากให้คิด ทางชีวิตจะรุ่งโรจน์โสตถิผล ต้องรู้โง่รู้ฉลาดปราดเปรื่องตน โง่สิบหนดีกว่าเก่งเบ่งเดียวเดียว นะถ้าเราแกล้งโง่เข้าสู่สังคมใดเราจะได้รู้ นะเพราะว่าหูของเราเนี่ยคุณโยม หูของเราเนี่ยมีสองข้าง เราต้องฟังหูไว้หูแล้วเราจะรู้อะไรมากขึ้น แต่ถ้าเราเอาปากซึ่งมีน้อยกว่าหูเนี่ยนำทาง นะหูเราจะไม่มีโอกาสได้รับฟังสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิตของเราเลย สุนทรภู่ท่านจึงบอกว่า รู้น้อย ว่ามากรู้เริงใจ กลกบเกิดอยู่ในสระจ้อย ไปเห็นชะแรไกลกลางสมุทร ชมว่าน้ำบ่อน้อยมากล้ำลึกเหลือ แปลยังไงคุณโยมแปลความว่าคนที่อยู่ในโลกที่อยู่ในสังคมนี้ ถ้าเป็นคนแคบ ถ้าเป็นคนคิดว่าตนเองเนี่ยเก่งตนเองฉลาดตนเองนี่ยิ่งใหญ่กว่าใคร ก็ไม่มีโอกาสที่จะรับรู้หรือว่าไม่มีโอกาสที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆการที่จะเป็นบัณฑิตนั้นก็ยากเหมือนกบที่อยู่ในกะลาคุณโยม กบที่อยู่ในบ่ออยู่ในสระสระน้อยนะโยมนะที่อยู่ในสระน้อย โอกาสที่จะได้เรียนรู้เนี่ยก็คิดว่าเอ่ออยู่ในสระเนี่ยเรารู้หมดแล้วรู้ทุกเรื่องแล้ว รู้มากกว่าคนอื่น เมื่อคิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้ ก็ยากที่จะเรียนรู้กับสิ่งอื่นๆในภายข้างหน้า แต่พอกบน้อยเนี่ยออกจากสระไปไปเจอบึงเท่านั้นแหละคุณโยม กบน้อยเริ่มรู้ตัวว่าสิ่งที่ตนรู้เนี่ย นิดเดียวเองถ้าเทียบ สระกับบึงนะคนละอย่างยิ่งไปในทะเลกว้างไกลกว้างกว้างไกล กว้างไกลใหญ่ใหญ่ยิ่งก็ยากที่ตนเองเนี่ยจะเรียนรู้ให้หมดได้ เพราะฉะนั้นเส้นทางของบัณฑิตนั้นท่านจึงบอกว่าเมื่อเรารู้ว่าตนเองเนี่ยโง่ เรายังมีโอกาสที่จะเป็นบัณฑิตได้ เส้นทางของบัณฑิตนั้นท่านกล่าวไว้หกขั้นตอนด้วยกันคุณโยม ขั้นตอนที่หนึ่งคือกำแพงแห่งความไม่รู้ เราจะ เราเกิดมานะไม่ใช่ว่าทุกคนเกิดมาแล้วจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างนะเราไม่ใช่สัพพัญญูคุณโยม เราเริ่มต้นเกิดมาเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ โบราณท่านจึงบอกว่าวัยต้นให้เร่งศึกษา วัยต่อมาให้เร่งหาทรัพย์ใกล้ร่วงใกล้ลับหาศีลหาทานอันนี้เป็นการเริ่มต้นของการเรียนรู้จริงๆคุณโยม นะเพราะว่าเราไม่รู้เราจึงต้องศึกษาเราเรียน นะเราเริ่มเรียนตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก จนเราเรียนอ่านออกเขียนได้แล้วจบไหมกำแพงมันยังใหญ่กว่านั้นอีกคุณโยม ใหญ่กว่านั้นอีกนะพอเราเรียนจบป หก เราก็เรียนต่อม หนึ่ง ม สอง ม สาม ม สี่ ม ห้า ม หก แล้วจบไหมก็ยังไม่จบอีกนะกำแพงมันสูงขึ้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 นจนจบบัณฑิตจบมหาบัณฑิตจบดุษฎีบัณฑิตถามว่าความรู้ตรงนั้นพอแล้วหรือยัง นะในช่วงแรกของการเรียนที่เราเรียนเนี่ยเราก็จะเกิดความสงสัยเกิดความไม่รู้เกิดความสงสัย ยังไม่มีความมั่นใจในการที่จะดำเนินชีวิต แต่พอเราอ่านออกเขียนได้เราคิดเป็นนะเราก็เริ่มมีความมั่นใจในช่วงนี้เป็นช่วงของ การกระตือรือร้น นะ active learning นะเรียนแบบกระตือรือร้นเรียนแบบกระฉับกระเฉง เรียนเพื่อที่จะหาความรู้เมื่อได้เริ่มต้นเรียนรู้ จะรู้ในสิ่งที่เราคิดว่าเอ๊ะสิ่งที่เราเรียนเนี่ยมันก็ไม่ยากจนเกินไป นะเมื่อเรามีความมั่นใจอย่างนี้แล้วการเรียนของเราก็จะเริ่มรวดเร็วขึ้นอันนี้คือบันไดขั้นแรกคุณโยมกำแพงแห่งความไม่รู้ แต่เราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ นะกำแพงขั้นที่สองหรือขั้นขั้นต่อขั้นบันไดที่สอง คือยอดเขาแห่งความโง่ กำแพงแห่งความไม่รู้ แล้วตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งความโง่ ทำไมถึง ขั้นตอนที่สองถึงบอกว่าตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งความโง่ เพราะว่าหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปสักพักหนึ่งนะเราจะเริ่มคิดว่า เอ๊ะเรารู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเรารู้ทั้งหมดแล้ว พอเรารู้ทั้งหมดแล้วเราก็เกิดความมั่นใจเพิ่มยิ่งขึ้นคุณโยม ในช่วงนี้แหละนะพอเราเรียนรู้อะไรมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็คิดว่าเรานี่เหนือคนอื่น เรานี่เก่งกว่าคนอื่น เรานี่แหละฉลาดกว่าคนอื่นคนอื่นไหนเล่าจะมาฉลาดเท่าเรานะเริ่มมีอีโก้คุณโยมอีโก้ตัว ใหญ่ นะแล้วบางทีก็เผลอไปอวดว่าเราเนี่ยรู้ เพราะว่าตนเองเนี่ยเรียนจบสูงแล้วอันนี้ตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งความโง่ คุณโยมคงเคยได้ยินใช่ไหมคุณโยมยิ่งสูงยิ่งโง่ นะยิ่งสูงยิ่งโง่นะยิ่งรู้ยิ่งโง่ แต่ถ้าเรา ถ่อมตนถ่อมตัว นะ เหมือน คนที่เขามีความรู้จริงๆเหมือนข้าวที่เต็มเม็ดเต็มรวงกันโยม นะข้าวที่เต็มเม็ดเต็มรวงเนี่ยมันจะน้อมลงมา แต่ถ้าข้าวรีบชู โดอยู่กลางนา นะไม่เป็นประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นประการที่สองคือยอดเขาแห่งความโง่เนี่ย มีมาแล้วคุณโยม สมัยก่อน อุปติสสะ กับโกริตะ นะนัดหมายกันว่าถ้าใครเจอเจอ บุคคลที่เป็นเลิศ หรือ หนทางแห่งการพ้นทุกข์แล้ว นะบุคคลที่สามารถบอกหนทางแห่งความพ้นทุกข์ให้กับเราได้ นะเราจะไปศึกษาหาความรู้กับคนนั้นขอให้บอกกันด้วย อุปวันหนึ่งอุปติสสะก็เดินทางไป ก็ไปเจอพระอัสสชิ เดินบิณฑบาตด้วย อิริยาที่น่าเลื่อมใส นะแล้วก็ถามท่านไป ว่าใครเป็นศาสดาของท่าน ทำไมท่านจึงมีผิวพรรณผุดผ่องใสอย่างนี้ นะพระอัสสชิก็ตอบว่าเราเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของเรา ท่านพอจะสอนเราได้ไหมว่าท่านเรียนรู้อะไรจากพระบรมศาสดาบ้าง พระอัสสชิเนี่ยเป็นคนถึงแม้ว่าจะเป็นพระอรหันต์แล้วนะโยมนะแต่ก็ยังอ่อนน้อมถ่อมตนนะแล้วก็บอกว่าเราเนี่ยยังเป็นผู้ใหม่ในพระศาสนา การที่เราจะแสดงธรรม อันยิ่งยวดให้แก่ท่านเนี้ยก็ยาก พระอุปติสสะก็บอกว่าท่านรู้อะไรให้อธิบายแค่นั้น แล้วพระอัสสชิก็บอกว่าเยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุงตถาคโตเตสัญจโยนิโรโทจัก เอวังวาเอวังเอวังวาทีมหาสมโน ธรรมทั้งหลาย นะมี ธรรมทั้งหลายมีเหตุเกิดขึ้น พระผู้มีพระภาคเจ้าพูดถึงเรื่องเหตุเหล่านั้น นะ เมื่อพระอุปเมื่ออุปติสสะได้ยินธรรมอันดับแรกจาก พระอัสสชิแล้ว ก็ได้ดวงตาเห็นธรรมคุณโยมพอได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็ไปหา โกริตะซึ่งเป็นเพื่อนที่นัดหมายกันมา โกริตะกับอุปติสสะเนี่ยเป็นคนที่มีความเคารพในครูบาอาจารย์จะไปไหนมาไหนก็ต้องบอกครูบาอาจารย์ซะก่อน ตอนนั้นอุปติสสะและโกริตะเนี่ยเข้าไปศึกษาในสำนักของสัญชัยปริพาชก ก็เข้าไปหาอาจารย์แล้วก็ชวนอาจารย์ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า สัญชัยปริพาชกเนี่ยถามว่า ถามอะไรคุณโยมถามว่า ในโลกนี้เนี่ยระหว่างคนโง่กับคนฉลาดใครมากกว่ากัน คนโง่หรือคนฉลาด อุปติสสะก็บอกว่าคนโง่มากกว่าคนฉลาด ถ้าอย่างนั้นคนฉลาดก็ไปหาพระสมณะ ก็ไปหา พระสมณะโคดมเถิดเราจะรอคนโง่มาหาเรา เพราะเราเนี่ยเป็นใหญ่ในที่นี่แล้วจะให้เราไปเป็นรอง พระ พระพุทธเจ้านั้นก็ยากนะเราไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณโยมเวลาที่เราตั้งอยู่บนยอดเขาแห่งความโง่แล้วเราจะมีอีโก้เราจะมีความถือตัวมีมานะมีทิฏฐิ นะ ประการที่สาม ยอดเขาแห่งความโง่โผล่ลงทางลาดแห่งการรับรู้ บันไดขั้นที่สามคุณโยม นะทางลาดแห่งการรับรู้ หลังจากที่เราเรียนรู้ฝึกฝนมากขึ้นอยู่กับสิ่งนั้นนานเข้าเราก็จะเกิดความชำนาญคุณโยมเกิดความชำนาญเกิดความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้น ทีนี้พอเราได้ข้อมูลใหม่ๆมาเราก็ เริ่มนะเริ่มจะรู้ตัวว่าอ๋อสิ่งที่เรารู้เนี่ย เรารู้จริงหรือเปล่า เราอาจจะรู้เรื่องนั้นจริงแต่เรื่องใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย เรายังไม่รู้ตอนนี้แหละเราเริ่มจะรู้สิ่งที่เรารู้ว่าเอ๊ะเรารู้จริงไหม แล้วถ้า แล้วถ้ามีใครมาถามเรา เราก็เริ่มจะลังเลเราก็